หมอฟังคลิปนี้ของคุณท็อปจิรายุสแล้ว inspire มากๆเลยค่ะ
แล้วเราก็รู้ concept แต่ปัญหาของผมคือทำจริง ๆ ไม่ได้ เพราะว่าเรื่องของเวลาอะไรด้วย ปีนี้นี่ผมเสียเงินไปเยอะมากเรื่องของ health นะครับตั้งแต่หัวจดเท้าหัวก็ล้านแล้วด้วย ซื้อหมวกสีแดง laser hat เนี่ยมาใส่ 6-7 นาทีต่อวัน หน้าก็ทำทั้ง ผมไม่เคยทำมาก่อนนะ Thermage Ulthera
อ๋อทำมาแล้วเหรอครับ
Sofwave
โอ้
นี่ทำแล้วนะครับ
ไม่ใช่อย่างนั้นหมายถึงว่า ไม่คิดว่าไม่ใช่สิแค่บอกว่า
เยอะขนาดนี้
ไม่คิดว่าเขาจะทำไม่คิดว่าเขาจะทำ
ไม่ทำนี้ โอ้ผมเป็นเอาเงินซื้อ solution เลยครับเพราะมันไม่มีเวลาครับ
โอ้
ใช้เงินซื้อ solution เพราะไม่มีเวลา อย่างหมอเองอ่ะเขาเป็นหมออายุรกรรม เป็นหมอชะลอวัย เป็นหมอความงาม โดย concept อ่ะมันต้องใช้เวลา มันจะต้องทำอะไรใดๆเต็มไปหมดแหละ แต่ประเด็นความจริงคือไม่มีเวลา ก็เลยจะต้องการทางลัดอ่ะ ต้องการ ให้มันได้ผลแบบนั้นอ่ะ จะให้ไปออกกำลังกายทั้งวี่ทั้งวัน เหมือนอาชีพออกกำลังกายมันเป็นไปไม่ได้ ตั้งแต่รูปร่างหน้าตา ผิวพรรณหุ่นสุขภาพ ยกเว้นอยู่เรื่องเดียว คือความเบิกบาน อันเนี้ยนั่งสมาธิค่ะ มาที่หน้าเลย อย่างเวลาหมอไปออกสังคม หมอไปเจอคนที่เขาประสบความสำเร็จ แล้วมันก็จะมี2กลุ่มค่ะ กลุ่มหนึ่งคือแบบดูอ่อนเยาว์ผิวดีทั้งผู้หญิงทั้งผู้ชายเลยนะคะ แบบดูดีมากอ่ะ กับอีกกลุ่มหนึ่งที่ประสบความสำเร็จเหมือนกันแต่หน้าโทรมผมไม่ได้อะไรไม่ได้ผิวไม่ได้ คือเอาจริงๆอ่ะเราก็รู้สึกว่าเราอยากเป็นคนฝั่งนี้มากกว่า รู้สึกว่าเขาประสบความสำเร็จจริงๆ ดังนั้นหน้าเราก็ต้องทำให้มันเป็นอย่างนั้น ชั้นลึกเลยค่ะ หมอไล่มาเป็นชั้นเลยค่ะ โปรแกรมสารเติมเต็มค่ะ โปรแกรมลดริ้วรอย botulinum toxin โปรแกรม Ulthera โปรแกรม Thermage โปรแกรม Sofwave โปรแกรม Morpheus ร้องเป็นเพลงได้เลยนะคะเนี่ย โปรแกรม Emface โปรแกรม PicoSure Treatment Biological Shake Skin Care ทั้งหมดค่ะ ใช้ตัวนี้และยังฉีดเข้าไปกระตุ้นระดับเซลล์ด้วย ส่วนเรื่องสุขภาพล่ะคะ ไม่มีเวลาค่ะ ต้องบินกรุงเทพเชียงใหม่ บินกรุงเทพเชียงใหม่ทั้งตรวจคนไข้ทั้งสอนหนังสือทั้งบริหารกิจการ แต่ทำไมมีพลังขนาดนี้คะ นั่งสมาธิอย่างเดียวเหรอคะ ไม่จริงค่ะ หมอกินวิตามินเช้าประมาณสัก 5-10 เม็ดแล้วแต่ ตอนก่อนนอนจะประมาณ 7-10 เม็ดก็แล้วแต่ช่วง กินมาตลอด 10 ปี ผลเลือดผลตับผลไตปกติและดีมาก และไม่พอค่ะ ฉีดวิตามินค่ะ คือโดยปกติอะถ้าหมอต้องแบบต้องเดินทางต้องเหนื่อย แล้วต้องไปต่อแบบมีพลังอะเติมค่ะ วิตามินค่ะ วิตามิน B3 ค่ะ วิตามิน C แมกนีเซียมใดๆ ดีไซน์ให้ตัวเองในกับสุขภาพณวันนั้นๆ เสร็จแล้วก็เข้าไปใน hyperbaric oxygen เป็นอุโมงค์ออกซิเจน ออกมาก็เป็นอีกร่างใหม่ค่ะ ก็ fresh เหมือนเดิม อันนี้คือ เรื่องสุขภาพ และสำคัญอีกเรื่องหนึ่งคือเรื่องหุ่นทุกคน หมอแค่โยคะอย่างเดียวเป็นหลัก มีวิ่งจ็อกกิ้งบ้างตอนเช้าแต่แบบคือนานๆทีอ่ะมันทำสม่ำเสมอไม่ได้เพราะบางทีเราต้องตื่นแต่เช้าหรือบางทีเราต้องนอนดึกเราทำไม่ได้ทุกวัน แล้วถามว่าเราจะมีหุ่นแบบนี้มี LS มีก้นเด้งมันไม่ได้ค่ะ บอกเลยโปรแกรมที่หมอใช้ช่วยตลอดทุกไตรมาสคือโปรแกรม M Sculpt Neo และโปรแกรม Venus Legacy สลายเซลลูไลท์ใช้ทุกไตรมาสค่ะ1ไตรมาสเจอกันค่ะ มันไม่ใช่แค่ทำให้ไขมันสลาย ผิวกระชับกล้ามเนื้อสร้างนะ มันไม่ใช่นะ มันทำให้กล้ามเนื้อมีไฟเบอร์ มีเซลล์เพิ่มขึ้น แล้วมันไปเกิดการ burn ตัวโปรแกรม M Sculpt Neo มันไม่ใช่แค่ทำให้หุ่นดี แต่มันทำให้สุขภาพดีด้วย เพราะมันทำให้ burn ด้วย เพราะฉะนั้นไตรมาสละรอบค่ะ เจอกัน นี่คือใช้เงินซื้อ solution เพราะไม่มีเวลาค่ะ เพราะฉะนั้นหมอเห็นด้วยนะคะ กับที่คุณท็อปจิรายุสพูด วันนี้คุณจ่ายเงินซื้อ solution แล้วคุณก็เอาร่างกายของคุณ รูปร่างหน้าตาความมั่นใจ ความแข็งแรงและความสุขของคุณเนี่ยไปทำเงินเพิ่มขึ้นไม่รู้กี่เท่าตัวค่ะ เห็นด้วยค่ะ